รองศาสตราจารย์ดร.พีรยุทธ ชาญเศรษฐิกุล คณบดีคณะวิศวกรรมศาสตร์ มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ ได้กล่าวถึงมาตรการของคณะวิศวกรรมศาสตร์ มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์สำหรับการรับมือกับสถานการณ์ COVID-19 โดยได้เปิดเผยว่าทางคณะได้สานต่อนโยบายของทางมหาวิทยาลัย และกรุงเทพมหานครรวมไปถึงรัฐบาล เพื่อรับมือกับสถานการณ์ที่เกิดขึ้นอย่างเคร่งครัด ทั้งเรื่องของจุดบริการคัดกรองในพื้นที่ต่างๆ การจัดการเรียนการสอนแบบออนไลน์ให้แก่นิสิตนักศึกษา และมาตรการ Work from Home สำหรับบุคลากร ขณะที่มาตรการการเยียวยาทางคณะได้สนับสนุนเรื่องการลดค่าเล่าเรียน เพื่อบรรเทาความเดือดร้อนแก่ผู้ปกครอง รวมทั้งดูแลนักศึกษาและบุคลากรที่ติดเชื้อ COVID-19 หรือมีความเสี่ยงในเรื่องของค่าใช้จ่ายและการอำนวยความสะดวกต่างๆ
ตอนนี้ก็คือเน้นในแล้วแต่ภาวะการนะฮะผมก็จะย้อนว่ามันมีตั้งแต่ระลอก1ระลอก2และระลอก3เนี่ยนะฮะ ก็ส่วนใหญ่ก็คือต้องไปเน้นเรื่องการ work from home แล้วก็การเว้นระยะห่าง แล้วก็หลีกเลี่ยงการ สัมผัสการอะไรต่างๆนะครับ แล้วก็จะต้องมี แอลกอฮอล์ล้างมืออยู่ประจำในหลายๆจุดและรวมทั้งการวัดอุณหภูมินะครับร่างกายนะครับก็จริงๆก็เป็นพื้นฐานที่ทำกันอยู่เป็นประจำในระดับของมหาวิทยาลัยก็จะมีภาพรวมสำหรับนิสิตทุกคนนะครับ ก็การเยียวยาก็คือมีการ ลดค่าเล่าเรียนนะครับในส่วนหนึ่ง และอีกด้านหนึ่งก็คือถ้านิสิตในตอนที่เกิดวิกฤตช่วงแรกๆเนี่ย ก็ยังมีปัญหาเรื่องนิสิตที่อยู่ในกลุ่มเสี่ยงที่ต้องเข้าทำการทดสอบนะครับตรวจสอบ นะครับว่าติดหรือเปล่าเนี่ยนะอันนี้ย้อนไปปีหนึ่งมาแล้วนะดังนั้นก็ทางคณะก็มีการออกค่าใช้จ่ายให้นะครับในการตรวจ ที่ต้องการเร่งด่วนนะครับพอมาระลอก3เนี่ยเข้าใจว่าเป็นค่อนข้างวิกฤตพอสมควรเพราะว่า มีบุคลากรทั้งมหาวิทยาลัยเนี่ยติดเกินกว่า100คนนะครับเท่าที่ดูนะครับ ก็ทางมหาลัยก็ต้องควบคุมว่าให้แยกกลุ่มเสี่ยงออกไปนะครับคือให้ไปรักษาจนหายแล้วก็กลุ่มที่ติดนะครับกลุ่มที่เสี่ยงเนี่ยก็จะต้องกักตัวดูอาการนะครับภายใน14วันนะครับก่อนที่จะกลับมาทำงาน
รองศาสตราจารย์ดร.พีรยุทธกล่าวด้วยว่าคณะวิศวกรรมศาสตร์มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ได้สานต่อนโยบายของทางมหาวิทยาลัยและหน่วยงานที่สนับสนุนด้วยการต่อยอดและพัฒนานวัตกรรมเพื่อนำไปใช้สำหรับพื้นที่เสี่ยงในสถานการณ์ COVID-19 โดยเฉพาะโรงพยาบาลและโรงพยาบาลสนามด้วยการร่วมกันสนับสนุนบุคลากรทางการแพทย์ที่ปฏิบัติงานดูแลผู้ป่วย อาทินวัตกรรมตู้ความดันบวกที่ใช้สำหรับตรวจคัดกรองผู้เสี่ยงติด COVID-19 เฟสชิลด์จากเครื่องฉีดพลาสติก เพื่อการผลิตจำนวนมากในการนำไปมอบให้แก่บุคลากรทางการแพทย์ และเสื้อกาวนาโน ชุดแพทย์ที่ผสมผสานเทคโนโลยีสิ่งทอร่วมกับการพัฒนาสูตรน้ำยาเคลือบ และกระบวนการเคลือบ ที่สามารถสะท้อนน้ำและต้านทานการเจริญเติบโตของเชื้อจุลินทรีย์ ยับยั้งเชื้อแบคทีเรีย เสริมสร้างสุขอนามัยและความปลอดภัยในการปฏิบัติงานให้แก่บุคลากรทางการแพทย์เป็นต้น